สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี หนึ่งหมื่นสามพัน คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์หน้าเฟซหนึ่งกำลังจุดธูปขอดาวโจนส์และก็ออมสินของวันพรุ่งนี้เพราะว่ารัฐบาลไทยหนึ่งให้แล้วหางเดียวตัวเดียวเลยนะคะสามตัวหางเดียวสามตัวหางเดียวเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งเป็นคนไม่อยากหนึ่งจะไม่อยากให้เลขหายหางหายหลายหางปกติอะ ปกติเนาะรัฐบาลไทยป๊าป๊าเปิดเปิดอันนี้ก่อน เปิดอันนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอับ กับเปิดประตูห้องน้ำด้วย ปกติอ่ะหนึ่งจะให้รัฐบาลไทยประมาณสามตัวประมาณสี่หาง สามหางสี่หางสองหางประมาณนี้นะคะแล้วก็จะให้เอ่อสองตัวประมาณแปดหางบนสี่หางล่างสี่หางแต่รอบเนี้ยหนึ่งให้ตัวเดียวเล่นไปเลยบนล่างแต่เน้นที่ล่างหนึ่งขอเน้นที่ล่างนะคะในรัฐบาลไทยที่หนึ่งให้นะคะส่วนเอ่อดาวโจนส์คืนนี้นะคะสามรัฐใครจะเอาไปตามด้วยก็ได้ไม่รู้จะทันไหม นะคะดาวโจนส์คืนนี้หนึ่งจะให้ตามเลขทูบกับออมสินพรุ่งนี้นะคะเลขทูบออมสินธกสเลขทูบหมดเลยนะคะเพราะว่า หนึ่งจะบอกว่าหนึ่งเป็นคนไม่รู้ว่าหวยออมสินนะมันออกแบบไหนมันออกยังไงเนาะก็คือเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเวลาหนึ่งให้แต่หนึ่งจะชอบเล่นรัฐบาลมากกว่าแต่เนื่องจากรัฐบาลเป็นงวดแรกถามว่าหนึ่งมั่นใจไหมค่อนข้างมั่นใจแล้วก็งวดเนี้ยลูกค้าแจ้งว่ามีเลขอันเยอะมากๆนะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ให้กดเก้าขึ้นมารอนะคะในกลุ่ม วี หนึ่ง จะมีแนวทางทุกหวยและทุกหุ้นนะคะจะมีแนวทางให้ทุกหวยและทุกหุ้นนะคะคือหนึ่งจะบอกก่อนว่า หนึ่ง <coughs> จะเน้นหนักที่ฮานอยนะคะเน้นหนักที่ฮานอย วันนี้จะหลุดนะคะประมาณสี่หวย จาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด หวยหลุดสี่เข้าสิบสามนะคะหลุดสี่เข้าสิบสามแล้วก็ แตกสามตัวทั้งหมด สาม สองหุ้นนะคะแล้วก็เข้าตัวฟันนะคะตัวฟันหางเดียวสองหุ้น ลูกค้า สี่ ดี มานะคะ สี่หนึ่งแปดห้าศูนย์ เพราะว่าหนึ่งฟันห้าฮานอยวันนี้หนึ่งฟันห้านอย สี่ ดี เข้าตัวฟันตัวเจาะนะคะตัวเจาะ นอย สี่ ดี เข้าตัวเจาะห้าศูนย์ตรงๆเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะลูกค้าขาหนึ่งขอคนละหนึ่งแชร์หน้าเฟซไม่ต้องแชร์ลงกลุ่มแชร์หน้าเฟซหนึ่งแชร์พอนะคะไม่ต้องแชร์ลงกลุ่มหนึ่งไม่เรียกไม่เรียกเก็บค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟหนึ่งไม่เรียกเก็บและหนึ่งไม่รับ บางคนไม่รู้จักหนึ่งเข้ามาแล้วติดตามหนึ่งไปก่อนก็ได้นะคะติดตามหนึ่งไปก่อนก็ได้ฟังให้ดีนะคะหนึ่งจะไปวันนี้หนึ่งจะไปไวมากๆเพราะว่า เพราะว่าหนึ่งรอตัวล็อกตัวล็อกกันหนึ่งได้มาแล้ว เอ่อที่หนึ่งบอกว่าหวยล็อกอะคือจะบอกก่อนว่าหวยล็อกมันล็อกจริงๆมันมีมาทุกมันมีมาเกือบทุกงวดที่ล็อกคืองวดที่มันล็อกสี่หกอะ นั่นคือก็ได้มาก็คือได้มาแล้วหนึ่งก็บอกกับสมาชิกว่าเออเขาส่งมาว่ามันจะล็อกสี่หกมันก็ล็อกสี่หกจริงๆแต่ว่าคือสี่หกโชคดีที่ว่าหนึ่งปล่อยแม่ปล่อยแปดหกสี่เนาะ แปดหนึ่งปล่อยแปดหกสี่ไปแล้วมันเป็นตัวเดียวกันแล้วเขาสั่งล็อกสี่หกมาก็เลยแบบว่าเออลูกค้าก็ได้กันไปเยอะหนึ่งก็เลยจะบอกว่าหวยล็อกมันมีล็อกจริงๆแต่หนึ่งอะไม่สามารถเอามาลงหน้าเฟซได้จะไปเรื่อยๆนะลูกค้าขารอทูบหมดทูบเหลืออีกสองตัวนะเอ้ยสวยมาก เลขสวยลูกค้า เลขสวยสวยเลยอะหนึ่งจะบอกว่าเลขสวยมากๆมากๆเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะ หนึ่งวนหนึ่งไปรัวๆเลยนะเพื่อที่ว่าหนึ่งจะได้แบบว่ากลับมาคุยเรื่องหวยทีเดียวนะคะ ฟังนะ แม่คนเข้ามาเยอะมากใช่ปกติมากเลยค่ะลูกค้าพอเวลาให้หวยก็จะประมาณนี้แหละเนาะ ใครอยู่ในกลุ่มรอเลขล็อกอะงวดเนี้ยถ้ามานะคะถ้าเลขล็อกมา เดี๋ยวจะลงพรุ่งนี้เพราะว่า รอเขา confirm มาเพราะล็อกมันจะล็อกชัวร์อยู่แล้วลูกค้าแต่ว่าแค่ว่าเราจะไม่ได้มาทุกงวดอะถ้ามันล็อกทุกงวดมันก็คงไม่ได้อะเนาะ เดี๋ยวหนึ่งขอปรับมุมมุมกล้องก่อนลูกค้าจะได้แคปเห็นหน้าจอใครแคปหน้าจอแล้วลูกค้าฟังให้ดีใครที่แคปหน้าจอแล้วให้ ให้กดเลขเก้าขึ้นมาให้หนึ่งนะคะ ลูกค้าไม่ต้องแคปให้ตรงนะ ใครแคปอ่าไม่ต้องแคปให้ตรงตัวสินค้านะคะ อ่ะลูกค้าแคปหน้าจอค่ะ ลูกค้าแคปหน้าจอเลยนะคะเดี๋ยวหนึ่งในขณะที่รอลูกค้าแคปเลขทูบจะเป็นหนึ่งสามสองหกนะคะเลขทูบจะเป็นหนึ่งสามสองหกด้านนี้จะเป็นตัวที่หนึ่งแปลงหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันสามกับแปดตัวเดียวกันสองกับห้าตัวเดียวกันและหกกับเก้าตัวเดียวกันหนึ่งชอบตัวเดียวเลยหางเดียวเลยก็คือที่วงสีแดงเอาไว้นะคะตัวที่
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เน้นคือตัวที่วงสีแดงฟังนะแฟนคลับเยอะขอบคุณมากค่ะตัวที่หนึ่งเน้นคือตัวที่วงสีแดงให้นะคะเน้นที่สุดคือตัวที่หนึ่งวงตัวเดียวนะคะอันนั้นคือเลขทูบเนาะเลขทูบที่หนึ่งจุดจะได้ตัวนี้ส่วนด้านนี้จะเป็นตัวที่หนึ่งแปลให้นะคะที่เป็นตัวคล้ายกันนะคะที่เป็นตัวคล้ายกันนะอ่ะ ขวานิดโอเคไหมคะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดเก้าขึ้นมาฟังให้ดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่หนึ่งไม่รับค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟเป็นแนวทางที่เราแบ่งปันกันแบบนี้นะคะเป็นแนวทางที่เราแบ่งปันกันแบบนี้นะคะลูกค้าบอกว่าไม่เห็นไม่เต็ม ไม่เต็มนี่คือหนึ่งหรือว่าอะไรวะแป๊บหนึ่งนะลูกค้าขาเดี๋ยวหนึ่งจัดการให้
ลูกค้า
อึ๊บอ่ะ ดูดิว่าแนวนอนเรื่องจะเต็มไหมลูกค้าจ๋า เห็นไหมมันไม่ได้ลูกค้าหนึ่งหมุนไม่ได้กล้องอ่ะ มันไม่ยอมให้หมุน อ่ะลูกค้าแคปกันเด้อ เอาเท่าที่ได้นะลูกค้าขาบุญใครบุญมันดวงใครดวงมันเนาะ ดวงใครดวงมันนะคะดวงใครดวงมันนะ ฟังนะคะสับใครแคปหน้าจอแล้วกดเก้าขึ้นมาให้หนึ่งลูกค้าถูกหวยกับหนึ่งห้ามโอนค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟมาให้เพราะหนึ่งไม่รับนะคะส่วนรัฐบาลไทยใครรอรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะลูกค้าจากรัฐบาลไทยงวดนี้ให้หางเดียวไปแปลเป็นตัวเลขกันเอาเองนะคะให้หางเดียวเลยค่ะลูกค้าขางวดนี้ขอไม่ไม่หลายหาง อ่ะรัฐบาลไทยรอแป๊บหนึ่งนะคะรัฐบาลไทยหนึ่งให้หางเดียวตัวเดียวลูกค้าไปแปลงตัวเลขเองแล้วกันเนาะบ้านเลขที่หนึ่งคือหนึ่งศูนย์เจ็ดแตกเรียบร้อยแล้วนะคะฮานอย วี พี วันนี้นะคะ ห้ามโอนค่าน้ำใจนะลูกค้าจ๋าจะถูกกี่ร้อยกี่พันกี่บาทเรื่องของลูกค้าเลยเพราะว่าเวลาลูกค้าซื้อลูกค้าใช้เงินลูกค้าซื้อไม่ได้ใช้เงินหนูซื้อหนูเพียงแค่จุดธูปเป็นสื่อบอกให้ลูกค้าเท่านั้นเองนะคะจุดธูปมาแล้วก็มาแบ่งปันกันแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวรอคนลดกว่านี้นิดนึงเดี๋ยวหนึ่งจะให้รัฐบาลไทยหางเดียวเลยนะคะส่วนตัวล็อกอะหนึ่งจะบอกก่อนว่าตัวล็อกอะมันอยู่ในตัวนี้ด้วยซึ่งหนึ่งอะหนึ่งหนึ่งไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงจู่ๆมาล็อกตัวนี้ได้เนาะ งงเหมือนกันนะเอ่อตัวล็อกอะได้มาสองหางแต่จริงๆแล้วว่าตัวล็อกมันชนกับเลขดังนะคะ สวัสดีพี่ตรงจิตนะคะ อ่ะลูกค้าขาในขณะที่รอลูกค้าแคปใครแคปแล้วกดเก้าขึ้นมานะป๊าป๊าเอาพี่กิวมาหน่อย ป๊าป๊าคะเอาอุ้มพี่กิวมาให้แม่หน่อย อ่ะหนึ่งขออนุญาตไปที่รัฐบาลไทย หางเดียวแคปจ้ะใครบอกว่าแม่หนึ่งมองไม่เห็น หนูถือว่าไม่มีบุญ รัฐบาลไทยหางเดียวใครเห็นแล้วพิมพ์ตัวเลขที่คุณเห็นมาเลยใครเห็นแล้วคุณพิมพ์ตัวเลขที่คุณเห็นมาเลย ใครเห็นที่หนึ่งให้รัฐบาลไทยหางเดียวแล้วพิมพ์ตัวเลขที่คุณเห็นมาเลยค่ะ ใครเห็นตัวเลขที่หนึ่งให้แล้วพิมพ์ตัวเลขที่คุณเห็นมาเลยนะคะใครไม่เห็นหนึ่งถือว่าไม่มีบุญไม่ขยับให้แล้วด้วยนะจ๊ะถือว่าไม่มีบุญแล้วนะคะลูกค้าไปแปลตัวเลขเอานะคะแปลตัวเลขเอาเนาะบางคนคือหนึ่งให้หางเดียวลูกค้าไปแปลได้เลยตัวคล้ายกันคืออะไรหนึ่งแนะนำให้ลูกค้าแปลติดไว้ตัวที่แปลติดตัวละห้าบาทพอแต่ตัวที่หนึ่งให้เนี่ยขอจัดเลยค่ะห้าสิบร้อยหนึ่งสองร้อยห้าร้อยฟาดไปค่ะ ฟาดไปนะคะฟาดไปนะคะใครเห็นตัวใครเห็นที่หนึ่งให้เนี่ยเลขอะไรลูกค้าพิมพ์ขึ้นมาทีค่ะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาทีค่ะคนดูจาก หมื่นหกพัน พุ่งขึ้นมาเป็น หมื่นเจ็ดพัน นะคะอีก หนึ่งพัน คนดูพุ่งเข้ามาในไลฟ์สดแบบว่ากระจุยมากอีแม่เอ๋ยใครแคปและใครเห็นแล้วพิมพ์ตัวเลขที่คุณเห็นขึ้นมาค่ะ ลูกค้า หนึ่งจะบอกอะไรให้ฟังนะถ้าเป็นลูกค้าร้านหนึ่งจะรู้มันจะมีหวยอยู่งวดหนึ่ง ที่มันออกเก้าสี่สอง หนึ่งให้เจ็ดสี่สองมาเก้าสี่สองพูดแค่นี้น่าจะเข้าใจนะ หนึ่งให้เจ็ดสี่สองมาเก้าสี่สอง ทุกรอบให้เลขเจ็ดทีไรมาตัวนี้ให้ตัวนี้เป็นเลขเจ็ด ฉันอย่างเงี้ยทุกรอบอันนี้ถือว่าบอกแล้วนะใครๆที่ฟังอยู่พอคิดได้ก็คิดนะคะ ใครคิดไม่ได้ก็เอา ไม่ว่ากัน วันนี้หนึ่งขออนุญาตพักผ่อนนะคะลูกค้าค่ะขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ติดตามกันมาและอยู่ด้วยกันจนจบไลฟ์สดนะคะขอให้พรุ่งนี้ลูกค้าทุกคนของหนึ่งนะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะจ๊ะลูกค้าจ๋าและเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเจอและมากรีดพร้อมกันนะคะเรามาจะมาเจอและมากรีดพร้อมกันพรุ่งนี้หวยล็อกอะไรนะคะหนึ่งจะลงให้ในกลุ่มทันทีที่หนึ่งได้มาหนึ่งขออนุญาตพักผ่อนคืนนี้ขอให้ลูกค้าแตกดาวโจนส์บนล่างขอให้ลูกค้า แตกออมสินแตกธกสแตกรัฐบาลไทยแตกทุกทุกหวยทุกหุ้นเลยนะคะขอให้ลูกค้าฝันดีนะคะหนึ่งก็จะไปนอนแล้วเพราะว่าไม่ไหวแล้วลูกค้าจ๋าไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้บ๊ายบายเดี๋ยวหนึ่งจะมาไลฟ์สดกรีดกับลูกค้าแต่ไม่เปิดให้เข้ากลุ่มนะ ให้เข้ากลุ่มเฉพาะคนที่เอฟทันคืนนี้นะคะ ฝันดีค่ะลูกค้า